คุณอยากถ่ายอะไรอาหารเกาหลีเหรอ
อาหารเกาหลีอยากกินอาหารเกาหลีวันนี้อยากเปลี่ยนแนวบ้างไง
หน้ามึงกับกูไม่ค่อยเกาหลีเลย ยังไงไอ้หนุ่ม
ยังไม่เปิดเลย ลองไปดูข้างหน้าไหมน่าจะมีอีกร้านหนึ่งนะ
วันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองรีวิวมินิมาร์ทเกาหลีกันมันจะมีอะไรน่าสนใจมีอะไรแปลกๆให้เราลองกินบ้าง
โอ้นี่ชัดเจนเลย
ชัดเป๊ะชัดเป๊ะ
เออ
Product of South Korea เกาหลีใต้
ครับ
ไข่นกกระทาดองจากเกาหลีนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆเขาบอกว่าเป็นขนมโบราณของเกาหลีใช่ไหม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยถ้ามึงกินก่อนทำงานมึงก็ต้องนอนนอนเลยแหละเบนก็ต้องนอนสัก 2 ชั่วโมงอะ
เอ็นหลังแล้วแหละ
ตอนนี้ลิ้นชาแล้ว
ทำอะไร
เขารอ <laughs> มึงนัดกี่โมงเนี่ย10 โมง
10 โมง
เนี่ย
มาแล้วเนี่ย
เลทนะเนี่ยเลทไป3 นาทีนะเนี่ย
คลิปนี้ถ่ายอะไรเนี่ยพี่
เอ้าคุณอยู่ขอนแก่น
อ่า
ต้มเส้นไหมต้มเส้นอาหาร
ต้มเส้นอีกแล้วโอ้กินมา3 วันแล้วเนี่ยเออ3 วันแล้วเนี่ย
ทั้งถ่ายคลิป
อ่า
ทั้งไม่ถ่ายคลิปกินมาเต็มๆครับทุกคนครับ
โอ้ วนอย่างเงี้ย
หลักๆก็จะมีที่ดังๆในขอนแก่นก็จะมีพวกต้มเส้นนะ
ต้มเส้น
ต้มเส้นก๋วยจั๊บยวน
อ่า
นะครับผมแล้วก็พวกอาหารอีสานลาบก้อยอะไรเงี้ย
ใช่
ถ่ายมาเต็มๆแล้ว
โอ้ยเบื่อแล้ว
แล้วคุณจะกินอะไรวันนี้แต่คุณบอกผมดิ
เนี่ย อันเนี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ
อย่างเงี้ย
มาม่า
โอ้โหกินตั้งแต่ต้นเดือนมาม่า ไม่ใช
เอ้ไม่แล้วคุณจะกินอะไรวันนี้คุณอยากถ่ายอะไรอาหารเกาหลีเหรอ
่ อาหารเกาหลีอยากกินอาหารเกาหลีวันนี้อยากเปลี่ยนแนวบ้างไง
หน้ามึงกับกูไม่ค่อยเกาหลีเลย สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะ
ขอนแก่นขอนแก่น
แล้วผมถ่ายมาแล้วประมาณ 2-3 คลิปนะแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีบินตอนเย็นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราหาอะไรถ่ายกันหน่อยไหมคุณ
นั่นน่ะดิ
หาอะไรถ่ายกันอีกสักหนึ่งคลิปไอ้เบนซ์บอกว่าวันนี้อยากกินมาม่าใช่ไหมคุณอยากกินมาม่า
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีนะ
เออ
อาหารเกาหลีครับไอ้เบนซ์แล้วตอนนี้10 โมงมันจะมีร้านเปิดไหมคุณเราไปหาไหม
เออลองไปหาดู
เราลองขับรถวนๆหาในขอนแก่นดูไหมว่าที่ขอนแก่นมันจะมีร้านมันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าอาหารเกาหลีเดี๋ยวนี้หากินได้ทั่วทั้งประเทศแล้วแต่ว่ามันจะมีร้านเปิดณเวลานี้ไหม10
อ่า
โมง
นั่นน่ะสิ
ไปไหมไปไหม
ไปเปลี่ยนแนวบ้างนะ
เช็คเอาท์กันคุณจะกินอะไรนะ
เกาหลีไงพี่
คุณ นี่เล้งเกาหลีเลือดหมู
นั่นมันเกาเหลา <laughs> มันไม่ใช่เกาหลี
เปิดอยู่ด้วยคุณ
ไม่เอา
เล้งเกาหลีเลือดหมูเนี่ย888
เกาเหลา โอ้โหพี่อ่านไงวะเนี่ย
ดูรูปก่อนอ่ะคุณดูรูปก่อนคุณดูรูปร้านก่อนสีแดงด้วยเกาหลีเลือดหมูอาหารเกาหลีผม
อ่า
search ดูเหมือนส่วนใหญ่ยังไม่เปิดว่ะคุณ10 โมงอ่ะเราน่าจะต้องขับรถวนดูอ่ะนะ
เออ
ว่ามันจะมีร้านอาหารเกาหลีเปิดไหม
อ่าใช่
ตอนนี้หรือว่าถ้าสมมุติไม่มีร้านเปิด
อ่า
ก็ติดตามกันไปครับทุกคนครับ <laughs> ว่าคลิปนี้
อ่า
คอนเทนต์มันจะออกมาทรงไหน
นั่นน่ะสิ
จบตรงกูว่าจบต้มเส้นเอาวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
คน เหมือนจะเจอว่ะเฮ้ยนำ Korean street food นะทุกคนครับ ยังไง ไอ้หนุ่ม
ยังไม่เปิดเลย
<laughs>
ลองไปดูข้างหน้าไหมน่าจะมีอีกร้านหนึ่งนะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ น่าจะมีอีกเราไปดูครับ
โอ้ยแล้วดูซอยที่มึงจะมีไหมเนี่ยเบนซ์
นะ
เหมือนผมจะเจออีกร้านว่ะคุณ
ไหนอ่ะ
พรสว่าง
โอ้ยนั่นมันหมูกระทะบ้านเขา
<laughs> มึงอ่านป้ายดินะเนื้อย่างเกาหลีเห็นเปล่า
โอ้โหอีสานจ๋ามาเลยน่ะ
แต่ว่ามันมีแอนจิ้มจุ่มรสเด็ดว่ะ
ไม่น่าใช่แล้ว
ว่าไม่น่ามีแล้วอาหารเกาหลีที่มึงอยากได้นะ โบลา Korean Mart ครับทุกคนครับดิ คุณ ลองไหมน่าจะเป็นมินิมาร์ทเกาหลีไหม
โอ้ยก็ได้นะ
นะ
เออ
น่าสนใจไหม
น่าจะมีพวกขนมบะหมี่กึ่ง
ขนมบะหมี่กึ่งพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยเดินมินิมาร์ทของเกาหลีด้วย
ครับผม
ลองเข้าไปดูดีกว่าครับทุกคนครับคลิปนี้โอ้ยเฮียคอนเทนต์เปลี่ยนแว็บเลย
เปลี่ยนไปเลยแหละ
จากร้านอาหารเกาหลีแต่ว่ามันเช้าเกินวันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองรีวิวมินิมาร์ทเกาหลีกันมันจะมีอะไรน่าสนใจมีอะไรแปลกๆให้เราลองกินบ้าง
ครับผม
อร่อยไม่อร่อยยังไงว่ากันไปนะ
จัดไป
<laughs> จบเลย
อ่า
ซุปกิมจิกู
เออเปลี่ยนคอนเทนต์ซะละ
ไป ลองเดินสำรวจกันหน่อยครับ
โอ้โห
อากาศมึงไม่ค่อยเกาหลีเลย
เออ อากาศมันเกาหลีตรงไหนเนี่ย
หมูกระทะเกาหลีชัดๆเลยอะคุณอากาศอย่างนี้มึงชวนมากินอาหารเกาหลีไอ้เบนซ์
ร้อนเลยอ่ะ
มึงไม่ดูเลยนี่ทุกคนครับที่เราขับผ่านมาเจอพอดีชื่อร้านเขาคือโบลา
อ่า
Korean Mart ครับทุกคนครับ
อ่า
มันคือมินิมาร์ท ที่ขายสินค้านำเข้าจากเกาหลีเนาะเป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นขนม
ทุกอย่าง เออ อ่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลี
ใช่
อย่างนี้เครื่องปรุงของกินของใช้แล้วก็มีสาขาเยอะแยะมากมายเลยทั่วประเทศไทยวันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองรีวิว
ครับผม อ่า
สินค้าในมินิมาร์ทเกาหลีก็คือสินค้าของเกาหลีนั่นแหละเอามาขายในประเทศไทยอะไรแปลกๆเราเอานะเราหยิบนะอันไหนเคยกินอันไหนเคยเห็นไม่เอา
เป๊ะเลย อ่า ไม่เอา
เอาอันที่มันดูแปลกๆลองไหม
น่าสนใจน่าสนใจ
ทุกคนครับไป อันนี้มินิมาร์ทเกาหลี
ครับผม
มันมีส่วนใหญ่เป็นสินค้าอะไรพี่
สินค้านำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ
ก็ขนมมี
มีขนมมีน้ำ
บะหมี่ไหมบะหมี่ไอ้มาม่าเกาหลีมีไหม
มีราเมง ใช่ค่ะ
เฮ้ยมีว่ะ
เออเฮ้ยครบว่ะ
พวกของกินของใช้ของแช่แข็งอะไรเงี้ย
เครื่องครัวก็มีด้วย
มีครบเลยเหล้ามีไหมพี่เหล้า
โอ้เหล้าก็มีค่ะ
<laughs> พี่บอกมึงจะเอากี่เมาอ่ะ
เฮ้ย
มึงจะเอากี่เมาลองช้อปปิ้งไหมคุณ
เออ อ่ะลองเลยดีกว่า
ลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจนี่โอ้โห
เออต้องอย่างนี้ดิ
เต็มเลย
เยอะเลย
เยอะเลยครับทุกคนครับนี่หลากหลายแบรนด์หลากหลายรสชาติแบบน้ำแบบแห้ง
โอ้โห อ่า
แบบกึ่งเปียกกึ่งแห้งหมาดๆครึ่งบกครึ่งน้ำมีหมดครับทุกคนครับมีหมดตัวไหนขายดีสุดมีไหมพี่แนะนำไหม
มีหมด
นี่เลย
ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นนอโกลีด้วย
นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับตัวนี้อันนี้พี่เขาแนะนำพี่เขาบอกว่าเป็นสินค้าขายดีสุดเลยตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยว่ะ
ครับผม ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยกินไม่เคยเห็นมันมี2รสชาติใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
มี original แล้วก็กิมจิค่ะ
พี่เขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยครับทุกคนครับ
อ๋อ
ต้มมาม่าฟรีแจ้งพนักงานได้เลยจ้าอันนี้คืออะไรครับพี่
อ๋อ
จาจังมายอนค่ะจาจังเมียนนั่นเอง
จาจังเมียน
อ๋อ
จาจังมายอน
อ๋อ
มันคืออะไรพี่จาจังเมียน
มันเหมือนสปาเกตตี้เกาหลีค่ะ น้ำดำหวานๆหน่อย
หวานๆหน่อยนี่ครับ
แล้วก็หนึบ
แล้วก็ถามว่าจะเชื่อมั่นได้ไงว่าเป็นสินค้าเกาหลีคุณลองดูที่บรรจุภัณฑ์ได้เลย
ใช่หลังบรรจุภัณฑ์
อาจจะเป็นฉลากด้านหลังหรือว่าเป็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่บนบรรจุภัณฑ์
ใช่
มันจะต้องมีเขียนชัดเจนครับระบุชัดเจนว่าผลิตที่ประเทศเกาหลี Product of Korea
ครับผม
Made in Korea
ผม
ชัดเจนแบบนี้
ชัดเจนชัดเจน
หยิบได้มั่นใจว่าเป็นของนำเข้าเกาหลีแน่ๆหมี่เย็นครับเพื่อนๆปกติเกาหลีเราก็จะคุ้นเคยพวกอะไรนะ
อ่ะ
หมี่เผ็ด
มีเผ็ด
ๆใช่
พวกมาม่าเผ็ดบะหมี่เผ็ด
ใช่ ใช่
แล้วก็ที่มันเป็นน้ำเป็นรสแบบกิมจิอ่ะนี่ครับทุกคนครับของแบรนด์นงชิม
ลองชิม
นงชิมเป็นบะหมี่เย็นครับเพื่อนๆครับดูหน้าตาดิ
อ่า
พลิกดูฉลากด้านหลังผลิตโดยเพาโดจำกัดครับทุกคนครับสาธารณรัฐเกาหลีเหมือนกันเลย
อ่าเออ
แบบนี้ เป็นสินค้านำเข้าแน่นอนเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ ครับผม
มันคือแป้งต๊อกค่ะ
แป้งต๊อก
แป้งต๊อกเคลือบช็อกโกแลต
อืม
แป้งต๊อกเคลือบช็อกโกแลตแป้งต๊อกเคลือบช็อกโกแลตนี่ของบริษัทเกาหลีครับทุกคนครับลอตเต้
ลอตเต้
มันจะมีเขียนไหมว่าเป็นสินค้านี่ไง
โอ้นี่ชัดเจนเลย
ชัดเป๊ะชัดเป๊ะ
เออ
Product of South Korea เกาหลีใต้
ครับผม
แบบนี้คุณหยิบได้เลยสินค้านำเข้าแน่นอน
เอาหยิบได้เลย เฮ้ย ไอ้นี่น่าสนใจ
ผมเจอตัวแรว่ะเพราะว่ามันเหลือ
อ๋อมันเหลืออยู่ห่อเดียว
ขายดีไหมตัวนี้
ขายดีมาก
นี่ทุกคนเขาเขียนเป็น
อ๋อ
rice snack ครับทุกคนครับ
อ่า
ก็ทำจากข้าวอ่ะพวกขนมข้าวอบกรอบแล้วก็เป็นเคลือบน้ำเชื่อมหลานกูยังไม่กินขนมเยอะขนาดนี้เลย
ใช่
<laughs> นี่ตรงนี้ครบไหมครบถ้วนไหมไอ้พวกบะหมี่เราสามารถแบบซื้อท็อปปิ้งใส่ได้ไหม
ได้ค่ะมีค่ะข้างหลังเลยใบงา
มีไหมมีไหม ถามอะไรก็มี
เออ
ใบงา
ถามอะไรก็ใช่ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยถามอะไรก็อร่อย
เฮ้ย เออ
ตรงนี้จะเป็นสินค้าพวก
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง มีเครื่องเคียงมีตรงนี้โซนด้านนี้เลยเพื่อนๆเครื่องปรุง
อ๋อเครื่องปรุง
ใครที่จะซื้อกลับไปประกอบอาหารที่บ้านนะเนี่ยโคชูจัง
อ่า ครับผม
แบบนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆผมเคยดูกล่องสุ่มพี่ส้มมารีเขา
อ่า
เจอโอ๊ตมาแล้วนี่โอ๊ตมาแล้วส้มมารีโอ๊ตมาแล้วตัวนี้คืออะไรครับพี่ไข่นกกระทาดองจากเกาหลีนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆ
โอ้โอ๊ตมาแล้ว ครับผม
ก็ลองพลิกดูฉลากได้นะครับแล้วก็เหมือนกันไหมตัวนี้เหมือนกันไหมคนละรส
ตัวนี้เป็นใบงาเกาหลีค่ะ
แบรนด์คุณแม่กับคุณลูกอันนี้คืออร่อยบอกต่อ
อ่า
นี่ อร่อยยิ้มแย้มนี่
ยิ้มแย้มเออ
อร่อยนะอร่อยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับอร่อยอีกแล้ว
อร่อย อร่อยเออ
อร่อยอร่อย สีแดงตัวนี้คือ
มีน้ำตาลค่ะ
มีน้ำตาล
อันนี้ศูนย์น้ำตาล
อุ้ยคนรักสุขภาพแบบเรา สีแดงครับเพื่อนๆสีแดง
เอา เอา โอ้น้ำตาลเลยอะ
ลองดิ
อื้อหือ
ลองเช็คดิทั้งหนึ่งตัวดิ
เออ
คิมมารีครับเพื่อนๆครับคิมมารีคิมมารีแบบแช่แข็งอันนี้คือซื้อไปทำไงพี่ตัวนี้
อ่า อ๋อ
ซื้อไปแล้วก็เวฟใส่เครื่องไมโครเวฟก็ได้
วิธีกินมีบอกอยู่เพื่อนๆไม่ต้องไปกินที่ร้านเกาหลีครับเพื่อนๆครับ
มีวิธีกินอยู่ ครับผม
คิมมารีตรงนี้มีอันนี้ผมให้ใส่มาม่าได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวทำ
พูดอะไรก็ทำให้พูดอะไรก็ได้หมด
เออ ได้หมด
จะอุ่นให้ก็ได้จะทอดให้ทอดให้ได้ไหมอันนี้ทอดให้ได้ไหม
เออ
ได้ค่ะ เพราะว่าที่ร้านมีเครื่องทอด
โอ้ เฮ้ย
ครบไว้เพื่อนอันนี้ผมของแช่แข็งนะแล้วก็ไอตรงไอติมไหมตบท้ายไอติมซะหน่อยวะ ผมเคยเห็นตัวนี้ แต่ผมยังไม่เคยกินเลย
อ๋อ
เมลอนนะทุกคนนะ
เออ
ตัวนี้รสชาติเมลอนขายดีไหมตัวนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีด้วย
<chuckles>
ผมลองหยิบนะผมหยิบเล่นๆนะ
อ่า
Red Bean Ice Bar ตัวนี้ถั่วแดงไอติมถั่วแดง
เออถั่วแดง
ใช่
ขายดีไหมตัวนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเอาไอของที่ขายดีทั้งหมดตรงเนี้ย
อ่า
นะผมทั้งหมดทั้งมวลอร่อยด้วยขายดีด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะ
โอ้
โอ้ เออ
ลองไปรีวิวกันครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เนาะ
โอ้โห ยังมี
เอาจริงๆคือของราคาไม่แพงนะราคาเหมือนเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมารีวิวกันไหมคุณ
อ่าลองเลย
อืม
ลองพวกรีวิวของแปลกๆมันอร่อยหมดเลยเหรอพี่ตรงนี้
ลองเลย
ใช่ค่ะ
โอเคข้ามไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเราเริ่มไปทีละอย่างไหมคุณ
ครับผม
ว่ารสชาติแต่ละอย่างจะเป็นยังไงถูกปากเราไหม
ใช่
ของสินค้าขนมเครื่องดื่ม
อืม
อาหารจากเกาหลีครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
ผมจะเป็นไงไปจัดที่จัดทางเพื่อน แล้วก็ไม่ได้ทำ feel นี้นานแล้วด้วยนะ
เออนั่นน่ะสิ
ไอ้พวกรีวิวของพวกกล่องส่งกล่องสุ่มขนมแปลกๆอะทีละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ย
เออ ใช่
แล้วไม่คิดเลยว่าจะได้มาทำที่ขอนแก่นเนี่ย
เออแปลกใหม่แปลกใหม่
มันใช่ที่ไหมเนี่ยจริงๆสินค้าพวกนี้มันก็หาได้ทั่วประเทศเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คุณก็มีทุกจังหวัดอะไม่มินิมาร์ทเกาหลีก็ในห้างในซูเปอร์อย่างเงี้ยมีแน่ๆแล้วก็ตามพวกร้านอาหารเกาหลีอย่างเงี้ยส่วน
อ่าใช่
ครับ
ใหญ่เขาก็ใช้สินค้านำเข้าจากเกาหลีนะ
อ่าใช่
เพื่อที่จะได้รสชาติแบบเกาหลีแท้ๆ 100% เราเริ่มจากนี่ไหมประเภทน้ำดื่มไหมเราเริ่มต้นจากตัวนี้ครับทุกคนครับผมบอกทุกคนก่อนว่าตัวนี้ผมเคยกินที่เกาหลีแล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่หยิบไม่ได้ตัวนี้คือนมกล้วยจากเกาหลี
อืม
มาเลยทุกคน เหมือนเลย
ใช่ไหม
ก็คือเป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลี
อ่า
ผลิตที่เกาหลีรสชาติก็เหมือนกินที่เกาหลีแท้ๆครับทุกคนครับ
อร่อย
เหมือนเลยตัวนี้อร่อยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีหอมอ่ะ
อืมมันหอมกล้วย
ตัวนี้คือเน้นความหอมกลิ่นกล้วยแบบกลิ่นกล้วยขนมขนมเลยอ่ะ
อืม
ใครไม่เคยกินลองไปหาซื้อกินได้ตัวต่อไปน้ำข้าวเกาหลีครับทุกคนครับตัวนี้
อ่า
สินค้านำเข้าจากเกาหลี ข้างในมันมีเป็น texture
เออมันมีอะไรไม่รู้เนี่ยแต่กี้หนูเห็น
ทุกคนดูที่หลอดนะ
มัน
มันจะมีเป็นเหมือนวุ้นๆหรือเหมือนเปลือกข้าวอะไรสักอย่างอ่ะหวานอ่อนๆครับทุกคนครับแปลกๆดี
อ่า
แปลกๆดีไม่เคยกินที่ประเทศไทยแน่นอนถัดมาตัวนี้น้ำลูกแพร
ครับผม
ลูกแพรจากเกาหลี เสียงมันแน่นอนแล้วกันวะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีกว่าน้ำข้าวรสชาตินะเปรียบเทียบง่ายๆที่เราคุ้นเคยนะมันก็คือน้ำสาลี่อะรสชาติเหมือนน้ำสาลี่มีความเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นสดชื่นแพรพุบตามพีชไหมน้ำลูกพีชครับทุกคนครับเขาบอกว่าตั้งแต่1981นะ
อืม
ผลิตตั้งแต่1981นะครับทุกคนครับ มันจะมีเนื้อลูกพีชอยู่ข้างในเว้ยแล้วก็เป็นเนื้อลูกพีชแบบนุ่มๆเปื่อยๆที่มันดูดขึ้นอ่ะกินแล้วคือเปรี้ยวๆหวานๆกลิ่นหอมพีชแยงขึ้นมาแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเรากินพวกน้ำวุ้นอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่าเหมือนเขาใส่บุกมา
อืม
น้ำว่านหางจระเข้อะไรเงี้ยนะผมอร่อยไหมชอบเลย
เลย
อันนี้ส่งเข้าประกวดโดยน้ำข้าวโพดครับด้วยครับ <laughs> น้ำข้าวโพด
เออ
ลองดูครับเพื่อนๆครับตัวนี้เขาเขียน number one นะ
ครับผม
ไม่รู้ว่า number one ที่ไหนเลยนะแต่
อ่า
number one แน่นอนนะลองดู ตัวนี้คือชาแบบจืดๆครับทุกคนครับ
เออใช่
ชาจืดๆแล้วกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นข้าวโพดแบบที่เราคุ้นเคยด้วย
กลิ่นมันเหมือนข้าวคั่ว
มันเป็นกลิ่นป๊อปคอร์นอะ
เออเออป๊อปคอร์นอะ
อ่าอ่า
ตีง่ายๆก็เหมือนพวกชากลิ่นข้าวอะทุกคนแต่อันนี้คือเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นป๊อปคอร์นตีขึ้นมา
อ่า
ไม่ปกติเราจะคุ้นแต่กับนมข้าวโพดไงแต่อันนี้มันคือชา
นี่ครับทุกคนครับนี่ครับตัวนี้พี่เขาแนะนำว่าเป็นสินค้าขายดีแล้วก็อร่อยด้วยตัวนี้คือพี่เขาบอกเป็นน้ำโซดาว่ะ
ครับผม
กลิ่นเหมือนพวกสิงห์เลมอนกลิ่นเหมือนพวกสไปซ์พวกนี้นะ
อ่า อืม
ลองดูครับทุกคนครับของลอตเต้นะของลอตเต้ สไปซ์ครับเพื่อน
อ๋อสไปซ์เลย
สไปซ์เพื่อน
เออ
เนี่ยถ้าเราดูจริงๆมันก็คือสีของขวดสไปซ์อะ
อ่ะใช่
ใช่
เป็นลูกผสมระหว่างสไปซ์กับสิงห์เลมอนโซดา
อ่า
แค่น้ำกูก็อืดแล้วเนี่ย <laughs> 5-6 กระป๋องเนี่ยเข้าสู่หมวดขนมแอลมอนด์นะ
อัลมอนด์
เป็นถั่วแอลมอนด์ครับทุกคนครับนี่
ใช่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 
เป็นถั่วแอลมอนด์บรรจุภัณฑ์ดีไซน์น่ารักน่ารักก็ชัดเจนพลิกดูด้านหลังว่าเป็นของนำเข้าจากสาธารณรัฐเกาหลีเป็นรส honey butter ซึ่งตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเขาจะมีหลายรสชาติขนมเกาหลี
เปิด
มันจะมาสู้ลูกชุบยังไง
นั่นน่ะสิ
ปงเหน่ง <laughs> นี่ ให้ดูหน้าตา
เออ
มันคือถั่วแอลมอนด์แล้วก็เคลือบน้ำตาลเคลือบรสชาติมาแบบนี้เนาะ หวานหวานแล้วก็เป็นถั่วแอลมอนด์แบบเคลือบน้ำตาลหวานๆอ่ะทุกคนตัวนี้เขาบอกว่าเป็น best seller เลยนะถ้าดูจากป้ายนะ
อ่าแป้งต๊อก
แป้งต๊อกเคลือบช็อกโกแลตข้างในมีสอดไส้ช็อกโกแลตอันนี้จากที่ดูนะ
ครับผม
ของบริษัทอะไรให้เดาบริษัทลอตเต้
อ่า
แล้วคนไทยฮิตด้วยนะทุกวันที่1ถึงวันกับวันที่16อ่ะก็ต้องมานั่งลุ้นบริษัทลอตเต้กันนะ
นั่นมันลอตโต้
<laughs> ลองดูครับเพื่อนๆ อุ้ย
อืม
แบ่งมาเป็นซองหน้าตาเป็นอย่างนี้แกะเลย
แกะเลย
เหนียวหนึบนุ่มหนับ
ไส้ช็อกโกแลต
เหนียวเหนียว
หมูทอด
ตามสไตล์แป้งต๊อกเลยเมียผมชอบแน่นอนไอ้ของพวกเนี้ยอะไรเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยหนึบหนึบเหนียวเหนียวรสชาติเขาก็ข้างนอกก็หวานหวานอร่อยครับนี่ครับตอนนี้
อืม
อันนี้ผมอยากลอง
นั่นน่ะสิ
อันนี้ผมอยากลองผมไม่ค่อยดูซีรีส์เกาหลีแต่เมียผมดูแล้วพอพูดชื่ออันนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นขนมโบราณของเกาหลีใช่ไหมมันคือยักษ์กวาครับทุกคนครับ
เฮ้ย เออมัน
อันนี้คือยักษ์กวาครับเพื่อนๆข้างในก็แบ่งมาเป็นซองๆแบบนี้นะ
เออ ครับผม
ก็คือแกะไว้แบ่งกันกินได้ที่แปลกๆว่ะ
เออ
นี่
แปลก
มันจะมีความเป็นเปียกๆนุ่มๆมันจะเหมือนคุกกี้ก็เหมือนจะเหมือนขนมอลัวก็เหมือน แป้งแบบแป้งเปียกๆแน่นๆมีความหอมออกแนวพวก
มันคล้ายๆกับขนมไทยบ้านเราอยู่นะแต่มันนึกไม่ออก
ขนมไหว้พระจันทร์เลย
อ่า
ตัวนี้ครับทุกคนครับพวกมินิมาร์ทเกาหลี
ครับ
พวกซุปเปอร์น่าจะมีขาย
ต้องมีแน่นอน
หาได้แน่นอนทุกคนครับหยิบต่อไปไม่หวานละมั้ง
รออะไรอ่ะโอ้โห
<laughs> มันคือคล้ายๆโอโจ้อะของไทยอะ
อืม
ของไทยเรา
รูปร่างรูปร่าง
จะคุ้นกับโอโจ้หรือว่าขนมปี๊บอะหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือนำเข้าจากเกาหลีครับทุกคนครับ
ครับผม อ่า
หรือเราคุ้นกับไอ้พวกช็อกโกแลตปลอมวะช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตหวานๆเลยอะที่เรากินมาตั้งแต่เด็กอะไอ้ขนมเนี่ยแต่พออันเนี้ยมันมีความขม
เออ มันโกโก้อ่ะ
ความแบบช็อกโกแลตโกโก้
อืม
ความแบบความขมความ dark chocolate เข้าไปมันก็ ของเคียงครับทุกคนครับ
ครับผม
มี2อย่างด้วยกันของแบรนด์เดียวกันเลยก็คือแม่ลูกแป้นแลน
อ่า
เอาผมชื่อแบรนด์เขาคือแม่ลูกแป้นแลนนะ
เออ
อันนี้ก็คือไข่นกกระทาดองแล้วก็อันนี้คือใบงาดอง
เลย ครับผม
ตาแม่ลูกแป้นแลนครับเพื่อนๆครับอ่ะ อุ้ยเบนซ์
ฮะ
น้ำปิ่นตะลิ่งมาเลย
เออว่ะโอ้
โอ้โห ปิ่นตะอุ้ยแต่ดูดีนะ
ดูดีดูดีอืม
ดูดีนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะอร่อยอ่ะ อร่อยมันคือดองซีอิ๊วแล้วมันจะมีกลิ่นที่มันแหลมขึ้นมาคือกลิ่นของไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นเหมือนคล้ายๆพริกหยวกพริกหวานอะแหลมๆเข้ามา
อืม
ตัวนี้ครับทุกคนครับ ลองดูดิใบงาดอง มาแล้ว น้ำปิ่มตะอุ้ยแต่ตัวนี้กลิ่นตีเลยวะ
คืออะไร
ผมว่าใบงามันเป็นของที่มันกลิ่นแรงนะมันจะเป็นผักที่กลิ่นมันแรงครับเพื่อนๆครับ น้ำซีอิ๊วเกาหลีอะเค็มๆหวานๆแล้วก็มีความเผ็ดปลายๆอร่อยนะอันนี้
อร่อยไข่
อร่อยอร่อย
สอง
อร่อย
อร่อย
ตัวนี้อร่อย ยาวเหมือนกันนะ
โห น่าจะยาวแล้วแหละ
นี่โหแล้วเครื่องครัว
เออ
มีครบอ่ะ
อ๋อก็คือใช้หม้อนี่ก็คือไอ้นี่นะที่เราดูตะเกีย
เออ อ่า
แล้วคุณดูคลิปโอ้โห
อืมเออ
น่ากิน
อันนี้คือเป็นแช่แข็งนะไม่คิดว่ามันคือของแช่แข็งเลยอะ
ใช่
ใช่
ในหัวผมไม่คือของแช่แข็งเลยอะยิ่งถ้าคุณเอาไปทอดกับน้ำมันนะตายเลยน่ากินแน่ๆ
อืม
ลองเลยดีกว่าครับทุกคนครับตัวนี้ครีมมารี ข้างในเป็นวุ้นเส้น
เออ
ใช่
ผักต่างๆหอมกลิ่นน้ำมันงาหอมกลิ่นสาหร่าย
ครับผม
นี่ขนาดไม่ได้ทอดกับน้ำมันนะ
อันนี้คือข้าวหม้อรวมร้อนคือกรอบกรึบเลยอ่ะ เหมือนกินที่ร้านเกาหลีเลย
อืม
เหมือนเลยผมกล้าพูดว่าเหมือนเลยต่อไป
ครับผม
ไส้กรอกเลือดครับเพื่อนๆครับ
อืม
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ก็คือใครดูซีรีส์อ่ะเห็นพวกพระเอกนางเอกกินไส้กรอกเลือดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อยู่ข้างหน้าเราแล้วครับทุกคนครับ มันคือไส้กรอกที่ทำจากวุ้นเส้นแล้วก็เลือดทุกคนตัวนี้พี่เอาไปทำไงครับพี่
ย่างค่ะ ทอด
ทอดหม้อลมร้อนเหมือนกัน รสชาติมันจะคล้ายๆเรากินตับอ่ะ
ใช่
อ่า
กินพวกเครื่องในอ่ะ แล้วมันก็คือวุ้นเส้นแหละสัมผัสเดียวกับตัวครีมมารีเลยแต่แค่ข้างนอกไม่ได้กรอบข้างในเป็นวุ้นเส้นนุ่มๆ
อืม
อืม
ตับปรุงรสอ่ะรสชาติมันเป็นแบบนั้นตัวนี้คือกิมจิสตูของแบรนด์นี้นะของแบรนด์นี้นะดูเอานะดูเอานะ
อืม
US นะ US นะ
อืม
เปิดดูข้างในครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยถ้ามึงกินก่อนทำงานมึงก็ต้องนอนเลยแหละเบนก็ต้องนอนสัก2
เอนหลับแล้วแหละ
ชั่วโมงอะเนี่ยมันเยอะกว่าบะหมี่กึ่งในบ้านเรานี่ผมว่า3 เท่าอะผมตีให้3 เท่าเลย เส้นเขาดี
อ่า
ลองชิมตัวเส้นเขาดีมากเลยอะเส้นเกาหลีอะมันดีอยู่แล้วมันเหนียวนุ่ม อันนี้คือ character เส้นเกาหลีนะ เหนียวนุ่มแล้วก็รสชาติอะมันจะเป็นกลิ่นรสกิมจิอ่อนๆ
อ่า
ตัวเนี้ยรสกิมจิอ่อนๆไม่ได้ถึงกับเข้มข้นนะความรู้สึกผมนะ
ครับผม
ในซีรีส์เขากินหมดป่ะวะ
หมด
คนเกาหลีนะ
จริงไอ้เรื่องจริง
อืม
ทำไมพระเอกไม่อ้วนทั้งตัวเลยวะ
ก็นั่นน่ะดิ
นี่ครับโอ้นี่
โอ้โหย
เอาแล้วมีเย็นครับเพื่อนๆมีเย็นมีเย็นตัวนี้มีเย็นด้วยครับตัวนี้เป็นบะหมี่เกาหลีแบบแห้งครับเพื่อนๆครับนำเข้าจากเกาหลีครับทุกคนครับผลิตโดยบริษัทนงชิม
หมี่เย็น อ่า
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเลยเว้ย
หมี่หมูแดงอ่ะ
นี่เหมือนกูกินบะหมี่หมูแดงอ่ะทุกคนเฮ้ยแต่ซอสเขาดูเผ็ดมากเลยนะเพื่อนๆนี่
ใช่ใช่ใช่กลิ่นออกเลย
รสชาติแบบเปรี้ยวหวาน
ครับผม
เผ็ดไปปลายรสชาติได้ความแบบซอสเกาหลีเกาหลีอ่ะเส้นดีมากเส้นแบบมันดีดแบบตึ้ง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 
อ่า
เออ
อ่า
อร่อยตัวนี้อร่อยเลยจาจังเมียนมันคือเป็นซอสแบบหวานหวานเค็มเค็มหอมหอม
ใช่
มาครับเพื่อนๆ
อ่า
ตัวนี้ครับจาจังเมียน หวานหวาน
อืม
เค็มเค็ม หอมหอมซีอิ๊วซีอิ๊วตัวนี้รสชาติเป็นอย่างนั้นเลยหอมหอมแบบซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำ
ใช่
แบบนั้นอ่ะนี่ทุกคน สุดท้ายครับทุกคนครับเหลืออีก3อย่างที่เราซื้อมา
ครับผม
จากการแนะนำจากการเดินช็อปนะ
อ่าใช่
อันนี้คือไอติมครับเพื่อนๆครับ3 แท่งพอดีว่ะไว้จับฉลากไหม
อ่า
เออเอามา
อ่า
จับฉลากไหมจับฉลากเลย ผมมีซื้อมาเป็นแคนตาลูปมีถั่วแดงแล้วก็มีโซดา
มีถั่วแดงแหละ
แน่
เมียผมได้แคนตาลูป
เป็นเรื่องแล้ว
เอาไอ้นี่มาล่ะโยนเหรียญมาล่ะว่าใครได้จับก่อนเอาป่ะ
เอาได้ได้ได้
คุณอยากกินอะไร
เลือกกินโซดา
ผมก็อยากกินโซดา
อ่า
โยนเหรียญนะ
อ่า
โยนเหรียญนะคุณเอาหัวหรือเอาก้อยอันนี้คือหัวนะ
อ่า
อันนี้ก้อยนะ
เอาก้อย
คุณเอาก้อยนะถ้าออกด้านนี้คือคุณได้เลือกนะ
อ่า อ่า พี่เอาไว้หลอกลูก พี่ต้องเอาไว้หลอกลูกด้วยไม่เอา ตายแล้ว
ขอโซดาก็ได้เอา
อ่า
ลองโซดาก็ได้ ของคุณเป็น
ถั่วแดง
ถั่วแดงนะถั่วแดงนะ ไม่รออะไรทั้งนั้น
เหรอ
ไปแล้ว
ก็แคนตาลูปหอมๆเลยแหละ
โอ้ย
อร่อยอันเนี้ยอร่อยเลย
หอมมาก
อืม
หอม
ของเกาหลีมันหอมแบบมันหอมสุดจริงๆอ่ะ
อร่อย
มันหอมแบบหอมไปเลยอ่ะทุกคนแล้วอันนี้เป็น โหหวานเย็นว่ะ
โอ้
อืม
อันนี้เพื่อนๆรสโซดา
ครับผม
ลอง ไม่อยากกินใช่ไหม ไม่อยากกินโซดาอ่ะ
ผมกินถั่วแดงดีกว่า
<laughs> รสชาติมันแปลกแปลกมากเลยไม่เคยกินหวานเย็นรสนี้
อ่า
อืมเออมันแปลก
ครีมโซดา แบบน้ำเขียวอ่ะ
อ่า
ๆอืม
น้ำเขียวครีมโซดา
อืม
เออ
แต่ไม่เหมือนนะใกล้ๆรสถั่วแดง
อ่า อือหือ
กินอร่อยเลยจ้ะ
บอกให้เลือกก้อยกันแรก
วันนี้ครับทุกคนครับเราสุ่มๆมาเจอมินิมาร์ทเกาหลีเนาะไม่เคยเดินมาก่อนเลยแล้วก็ไม่คิดว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยจะมีเป็นร้านมินิมาร์ทเกาหลีด้วย
ใช่
อืม
ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นี้สอบถามพี่ๆเขาบอกว่าจริงๆมันมีแบบครอบคลุมหมดแล้วอยู่จังหวัดไหนคุณในท้องที่ในท้องถิ่นคุณก็สามารถหาซื้อพวกสินค้านำเข้าจากเกาหลีได้เลยไปตามห้างสรรพสินค้าไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะเป็นมินิมาร์ทเกาหลีแบบนี้ครับทุกคนครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้เราทดลองชิมสินค้าหลากหลายเนาะโดยรวม เข้าปากหลายอย่างมากนะผมถือว่าทริปนี้เรามาขอนแก่นมาถ่ายคลิปมาเที่ยวมาถ่ายคลิปกันแล้วก็ยังได้กินอาหารได้กินขนมได้กินสินค้าที่เป็นรสชาติแบบเกาหลีแท้ๆแบบนี้
อ่
ใช่
นะผมอร่อยมากอร่อยมากใครที่อยากกินแบบเราก็สามารถลองไปหาซื้อกันได้
า ครับผม
ที่ร้านใกล้บ้านท่านเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อพวกเครื่องปรุงไปด้วย
อ่า
เอาไปทำพวกซุปกิมจิ
อ่า
นะครับไปไปไปครับทุกคนครับ